อันนี้
แมนยูไนเต็ดครับ
ไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง
เป็นเรื่องตลาดซื้อขายครับ ก็มันใกล้มกราคมแล้วนะครับ ตอนนี้เอาจริงทีมซื้อขายต้องเตรียมไว้แล้วแหละ ต้อง scout ต้อง
ค่ะ
ติดต่อสอบถามไปหากว่ามกราคมใครไม่ค่อยได้มีโอกาสอยากเปลี่ยนทีมไหม
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นคนเดิมครับก็คือคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ เป็นการรายงานจากโรมาโน่ด้วยนะครับว่าแมนยูยังคงเล็ง
อืม
อดีตมิดฟิลด์ของเชลซีคนนี้เอาไว้ ความเป็นจริงก็คือก่อนที่ตลาดจะปิดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดจะเอาให้ได้ในวันสุดท้าย deadline เลยนะครับ แต่ว่าผมจำได้ผลประมาณแอตเลติโกมาดริดต้องการ 40 ล้านปอนด์
โอ้โห
ซึ่งแมนยูก็บอกโอ้ถ้าเอาเงินเลยนี่ไม่น่าไหว ต้องการยืมตัวก็เลยเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปซื้อเซนทรัลลาเมนนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ล่าสุด กาลาเกอร์ลงเล่นให้แอตเลติโกไป 16 เกมทุกรายการ แต่ว่าในลาลิก้าเป็นตัวจริง 2 แมตช์เท่านั้นเอง นะครับ ดูค่อนข้างพลิกล็อกครับ ตอนแรกดูเหมือนจะปรับตัวได้ดีกับซิเมโอเน่นะครับ ล่าสุดก็เลยเป็นเป้าหมายของทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่แค่ยูไนเต็ด แต่ก็ มีอย่างคริสตัลพาเลซก่อนหน้านี้ว่าจะเอากลับไปเพราะว่าเคยร่วมทีมกันมานะครับอ่ะกาลาเกอร์ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ผมว่ามีโอกาสสูงทีเดียว เพราะแมนยูกองกลางก็สู้ทุกทีมไม่ค่อยได้เนี่ยแหละครับ ก็ต้องพึ่งคาเซเบโล คาเซก็ 33 พอคาเซออกไปก็เรียบร้อย
อืม
เป๋ไปเป๋มานะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมทอล์กเมื่อกี้โรมาโน่เนาะทีมทอล์กบอกแมนยูอยากได้เอลเลียตแอนเดอร์สัน แต่ว่าค่าตัวโดนตั้งไว้ถึง 80 ล้านปอนด์
โอ้โห โอ้โห
วันที่ผมบอกว่าเขาเหมือนสตีเวนเจอราร์ดตอนนี้ไม่ใช่แค่ผมพูดแล้วนะครับ แต่ว่าที่อังกฤษเขาเรียกเป็นเจอราร์ดภาค
ค่ะ
2 จริงๆ
อืม
นะครับ
มาอีกละ เนี่ย
สไตล์มันเหมือนจริง วิธีการวิ่งอะไรเหมือนมาก นะครับ ก็ คงจะต้องไปวัดค่าตัวกันตอนบอลโลกครับเพราะว่าถ้าเขาไม่เจ็บเนี่ยดูทรงแล้ว
อืม
โทมัสทูเคิลติดไปสหรัฐอเมริกาแน่ๆนะครับแล้วผมว่านะ ค่าตัว 80 ล้านปอนด์เนี่ย เอาไม่อยู่หรอก ถ้าอนาคตนะ โดยเฉพาะหากว่า ติดทีมชาติเล่นเวิลด์คัพด้วยนะครับ แต่ว่าการรายงานข่าวก็บอกแมนยูหวังว่า 60 ล้านจะโน้มน้าวได้นะครับ ก็ตอบให้ตรงนี้ว่าฝันไปเถอะนะครับ <laughs> ไปอีกคนนึงครับ อีกคนนึงคืออดัมวอร์ตัน อันเนี้ย
ค่ะ
สื่อท้องถิ่นเคยรายงานว่าแมนยูให้เป็น priority 1 ไม่ใช่บาเลบาอีกแล้ว บาเลบาเนี่ยสติแตกไปแล้วครับ หลังจากแมนยูจะซื้อให้ได้ นักฟุตบอล เป๋ครับ เล่นกับไบรตันแย่มากครับ หา โมเมนตัมกลับมาไม่เจอ ปีศาจแดงก็บอกว่าไม่ได้รักเหมือนลูกกันหลานนะครับ ผลงานไม่ดีก็ล่าสุดถอนสเกลเอาไปแล้วนะครับ ก็อดัมวอร์ตันเนี่ยคริสตัลพาเลซตั้งไว้100 ล้าน ล่าสุดหลุยส์ซาฮาซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลของปีศาจแดง เขาเป็นคนที่ฉลาดมากนะครับ เขียนหนังสือหมายถึงตอนนี้ชีวิตนอกสนามนะ
อืม
retire แล้วใช่ไหมครับ คิดพวกโปรแกรมเป็นแบบ นักคิดแอปแบบนี้เลยแอปพลิเคชันแบบนี้เลยนะหรือเชื่อนะอดีตนักบอล
อืม โอ้เนาะไปทางนั้น
แบบไปสายไอทีไปสายแบบเขียนหนังสือนะครับ แกออกมาเตือนแมนยูครับ ซึ่งเตือนได้ดีหลายครั้งนะครับ แต่รอบนี้เขาบอกว่า แมนยูอย่าไปคิดจะซื้อ <coughs> 100 ล้านปอนด์กับวอร์ตัน เพราะว่าตลาดตอนนี้มันอันตรายมาก ราคานักเตะมันสูงเกินจริงนะครับ มัน overrate นะครับ แต่ว่าเขาให้ตัวอย่างนะฮะฟังดีๆ เขาบอกว่าดูตัวอย่างนะมอยเซสไคเซโดสิเชลซีเนี่ยโหซื้อมา100 ล้าน 116 ด้วย เอ้ยเดี๋ยวก่อน 115 ต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรเลยตอนนี้มันเป็นเรื่องของเอเจนต์นะครับ แต่ว่าอันนี้แอบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามอยเซสไคเซโดปัจจุบันเนี่ยโอ้โห100 ล้านนี่ถูกมาก
อืม
เช่นเดียวกับดิแคทไร
อืมใช่ค่ะ
นะครับ แต่เขาก็ออกมาเตือนว่าวอลตันแพงเกินไปนะครับ